สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะก็นี่อยู่ที่รถไฟหัวลำโพงค่ะกำลังจะไปที่สถานีลาดกระบังค่ะ วันนี้มาถึงที่สถานีลาดกระบังแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ จากหัวลำโพงนะคะ มาที่ลาดกระบังค่ะค่าโดยสารหกบาทค่ะ เดี๋ยวป้านุชจะเดินไปที่ป้ายรถเมล์นะคะ ไปขึ้นรถนะคะ ที่จะไปที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ ป้านุชนั่งรถสองแถวนะคะ ที่เขียนว่าหัวตะเข้ค่ะ แล้วก็มาลงตรงนี้นะคะ เพราะรถสองแถวนะคะเขาจะจอดให้เราตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นสะพานไปค่ะป้านุชก็จะเดินต่อนะคะ ไปจนถึงซอยลาดกระบังสิบเจ็ดเลยค่ะ ค่าโดยสารนะคะแปดบาทค่ะ ป้านุชเดินมาถึงที่ซอยลาดกระบังสิบเจ็ดแล้วนะคะ เดินเข้าซอยนะคะ แล้วก็จะเดินไปที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ พอมาถึงทางแยกนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็เดินต่อนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นสะพานข้ามคลองไปที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ ส่วนด้านขวามือป้านุชนะคะเป็นรูปลิงกับจระเข้ค่ะ ขึ้นสะพานข้ามคลองนะคะ ไปที่ตลาดเก่าหัวตะเข้กันค่ะ เข้าไปในตลาดเก่าหัวตะเข้กันค่ะ วันนี้ที่ป้านุชมานะคะ เป็นวันอังคารนะคะ ตอนนี้ประมาณสองโมงห้านาทีแล้วค่ะ พาชมบรรยากาศนะคะ ในตลาดนะคะ ร้านโจ๊กหมูค่ะ เขามีบริการให้เช่าเรือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ ร้านน้ำนะคะ เสื้อและกางเกงค่ะ ร้านน้ำนะคะ มีหลายเมนูนะคะ มีชาเขียวชาไทยค่ะ หลายอย่างค่ะ โกโก้ก็มีด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมปังปิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงนะคะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศริมคลองนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินต่อนะคะ ของเล่นนะคะ ร้านของเล่นนะคะ แล้วก็ร้านขนมค่ะ ร้านอาหารตามสั่งนะคะ สองร้านนี้นะคะ เป็นร้านเดียวกันค่ะ นั่งกินในร้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดินต่อนะคะ ผักบุ้งค่ะกำละห้าบาท แล้วก็กล้วยปิ้งนะคะ มีลูกชิ้นปิ้งด้วยค่ะ ไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ ขนมนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เดินต่อนะคะ ฝั่งขวามือป้านุ่นนะคะ เป็นร้านสี่แยกหัวตะเข้ค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ เป็นร้านขนมค่ะ ขอบคุณนะคะ มาที่ร้านนี้นะคะ สี่แยกหัวตะเข้ค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ชมบรรยากาศภายในร้านหน่อยนะคะ ร้านค้านี้นะคะ อยู่ริมคลองนะคะ โครงการธนาคารขยะนะคะ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว แล้วก็กระป๋องค่ะ ศิลปะฝาผนังนะคะ เดินต่อนะคะ ร้านส้มตำนะคะ เดินต่อค่ะ น่าจะอยู่ด้านในอะค่ะ เสื้อและกางเกงค่ะ โทรทัศน์รุ่นเก่าค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงทางแยกนะคะ ขวามือนะคะ ไปทางตันค่ะ แล้วก็จะไปฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีร้านส้มตำไทยค่ะตำปูปลาร้า ตำข้าวโพดตำผลไม้ มีลาบหมู มีน้ำตกด้วยนะคะ คอหมูย่างก็มีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดินต่อนะคะ ฝั่งซ้ายมือป้านุ่นนะคะ เป็นศาลเจ้าแป๊ะกงนะคะ มาถึงก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนค่ะ เดินต่อนะคะ มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งค่ะ น่าจะไม่กัดนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นร้านเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ มีเตี๋ยวหมูน้ำตก มีต้มยำ มีน้ำใสด้วยนะคะ ศิลปะนะคะกำแพงค่ะ ศิลปะบนกำแพงนะคะ ศิลปะนะคะภาพวาดนะคะ จระเข้สีเขียวค่ะ แต่ไม่ร้อนนะคะ มีเมฆค่ะ ป้านุชเลี้ยวกลับนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของป้านุชช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ป้านุชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ